สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเราได้รับของที่เราไปสั่งซื้อออนไลน์มาแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าเตาอบ Xiaomi Mijia Smart Streem Oven ค่ะ ก็เลยอยากจะทำคลิป Unbox เก็บไว้ดูค่ะ แต่หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นรีวิวเจ้าเครื่องเตาอบเสี่ยวมี่กันมาแล้วใช่ไหม นี่ก็ไปดูรีวิวจนอยากจะมาใช้เองบ้าง เพราะว่าขนาดกระทัดรัดแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ เปิดออกมาอย่างแรกก็จะเห็นคู่มือก่อนนะคะ แล้วก็มีถาดสำหรับวางอาหารในการอบด้วยค่ะ ขนาดเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีตะแกรงมาให้ด้วยค่ะ น่าจะเอาไปประกอบในเตาอบ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าประกอบยังไงนะคะ แล้วก็มีหัวแปลงไฟ 220 โวลต์มาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าปลั๊กไฟเนี่ยของเตาอบมันจะเป็นเวอร์ชั่นของจีนค่ะ ก็เลยต้องมาแปลงเป็นไฟบ้านเราก่อนนะ แล้วก็มีที่คีบมาให้ด้วย น่ารักจังเลย แล้วก็จะได้เห็นตัวน้องแล้วค่ะ อันที่จริงก็เห็นจากรีวิวมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าพอได้มาเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ แท้แด น้องน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะ เป็นเครื่องสีขาวที่ดูดีไซน์สไตล์มินิมอลมากๆเลยค่ะ ชอบจัง อันนี้เหมือนฝาขวดน้ำเลย อันนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นฝาที่เอาไว้สำหรับเติมน้ำลงในเตาอบนะคะ มีสัญลักษณ์บอก 5 ml ไว้บนฝาค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปในรูนี้ งั้นเดี๋ยวมาบอกคุณสมบัติทางเทคนิคของเจ้าเตาอบเสี่ยวมี่กันหน่อยนะคะ เจ้าเตาอบเสี่ยวมี่เนี่ยเป็นเตาอบขนาด 12 ลิตรนะคะ ให้กำลังไฟสูงสุดที่ 1,300 วัตต์ค่ะ ในส่วนของขนาดก็มีขนาดเล็กกำลังดีค่ะ โดยมีความกว้างอยู่ที่ 332 มิลลิเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ 277 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 232 มิลลิเมตรค่ะ ถ้าเทียบง่ายๆก็คือใหญ่กว่ากระดาษ A4 มานิดหน่อยนะคะ ในเตาอบก็จะมีหลอดให้ความร้อนบนล่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นฝาเปิดแบบเปิดลงมาด้านล่างนะคะ มีด้ามจับกำลังถนัดมือค่ะ ในส่วนคู่มือก็ นะ ก็คืออ่านไม่ออกหรอกค่ะ แต่ก็ดูรูปเอาแล้วก็อาศัยดูรีวิวที่เขามีทำรีวิวไว้ให้อยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เข้าใจวิธีการใช้ค่ะ มือใหม่อยากลองเดี๋ยวต้องมาลองใช้งานกันดูสักหน่อยละ เราแอบชอบความมุ้งมิ้งของเจ้าโลโก้เสี่ยวมี่มากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดูดีๆมันจะเป็นรูปแมวเหมียวนะคะ น่ารักอะ มาเริ่มประกอบตะแกรงกันก่อนค่ะ สังเกตว่าที่ตะแกรงมันจะมีจะงอย ออกมาสำหรับเกี่ยวนะคะ ก็ให้เอาไว้ด้านในค่ะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปกับตัวแกนเหล็กที่ยื่นออกมานะคะ ที่อยู่ในเตาอบ แล้วก็เอาตะแกรงมาเกี่ยวกับจะงอยที่อยู่ตรงฝาเปิดนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บ เครื่องก็จะเปิด standby ทันทีค่ะ เจ้าเตาอบเสี่ยวมี่จะมีด้วยกัน 5 โหมดมาให้ใช้งานนะคะ โหมดแรกก็คือการทำ toast หรือขนมปังปิ้งค่ะ โหมด 2 จะเป็นสำหรับการอบทาร์ตไข่นะคะ โหมด 3 ก็จะเป็นไว้สำหรับทำ chicken wing นะคะ หรือว่าพวกอบปีกไก่ค่ะ โหมด 4 ก็เป็นเวลาสำหรับไว้ทำกุ้งย่างค่ะ แต่ถ้าอยากอบด้วยเวลาของตัวเองก็โหมด 5 เลยค่ะ Manual Setting แอบเห็นมีอีกเมนูหนึ่งน่าจะเป็นตั้งค่าอื่นๆค่ะ
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาแบบแมนนวลนะคะ ก็ให้เราเลื่อนปุ่มไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ไปที่เมนูที่ 5 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดในการ ทำ manual setting นะคะ หลังจากนั้น จะเห็นว่าตอนนี้เวลาเซตเป็น 00 อยู่ ให้กดไปที่ปุ่ม 1 ครั้งค่ะ อันดับแรกมันก็จะให้ตั้งอุณหภูมิก่อนนะคะ เราก็สามารถเลือกตั้งได้เลยว่าเราจะอบที่อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสนะคะ ลองตั้งเป็น 180 ก่อนนะ โอเค หลังจากที่ได้อุณหภูมิที่เราจะอบแล้วนะคะ ก็ให้กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปก็จะมาเป็นการตั้งเวลานะคะ ก็ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ จะเริ่มต้นจากการเซตในส่วนของตัววินาทีก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราจะอบขนมปัง แต่ว่าอยากจะให้น้อยกว่า 3 นาทีครึ่งที่เมนูที่ตัวเครื่อง Xiaomi เขาเซตไว้ให้นะคะ ก็สามารถมาตั้งที่หมวดนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองตั้งไปเป็น 3 นาทีครึ่งเหมือนกัน โอเค หลังจากตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็พร้อมอบแล้วค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเริ่มทำงานนะคะ
เดี๋ยวจะลองมาทำเมนูแรกที่ใครๆก็จะต้องลองทำเป็นเมนูแรกในการใช้งานเตาอบนี้ค่ะ นั่นก็คือขนมปังปิ้งแสนอร่อยค่ะ จะลองทำ2แบบก็คือแผ่นหนึ่งทาเนยแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งย่างปกตินะคะก่อนที่จะอบอย่าลืมเติมน้ำลงไป 5 มิลลิลิตรก่อนนะคะ นี่แหละค่ะเป็นหัวใจของมันเลย เพราะว่าเตาอบเนี่ยจะใช้ระบบของไอน้ำเพื่อมาทำให้ขนมปังของเรามีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็จะลองอบด้วยเวลา 3 นาทีครึ่งตามที่เขาตั้งโปรแกรมมาให้ก่อนนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ขนมปังหน้าตาดูดีหอมฟุ้งเลยค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นชิ้นที่ทาเนยนะคะ ส่วนชิ้นที่2จะเป็นชิ้นที่ย่างธรรมดาค่ะ แค่เสียงก็บ่งบอกถึงความกรอบแล้วค่ะ มาลองฟังเสียงขนมปัง แล้วก็มาดูความกรอบนอกนุ่มในของมันกันค่ะ
อร่อยจัง อร่อยจังเลย ไม่คิดว่าขนมปังอบจะอร่อยขนาดนี้เลย
ส่วนตัวแล้วคิดว่าเตาอบเสี่ยวมี่เนี่ยทำออกมาได้น่าประทับใจมากเลยค่ะ ดีไซน์ก็สวย ดูทรงมินิมอลวางตรงไหนก็น่ารักไปหมดค่ะ แถมยังมีระบบที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน แล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ Xiaomi Mi ได้ด้วยนะคะ พอมีเจ้าตัวนี้เราว่าคงจะได้ลองทำเมนูใหม่ๆอีกหลายเมนูเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้รอติดตามกันนะคะ